อาตมามั่นใจคือ18กับ19
อ๋อ1819นมัสการครับปู่
เจริญพรโยมเจริญพร
ครับปู่ เป็นจังไดปู่ครับงวดเบิ่งหนึงนั่นปู่
งวดต้องหันนี่ก็เข่าทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละสามตัวเข่ายก
อ๋อ
เข่าสามตัว
จังไดก็ปู่คือว่าเห็นโทรมาบอกทั้งบุญนำโชคว่า บอกญาติโยมอยู่แต่เพิ่น บ่ซื้อว่าซั่นบ่
บอกแต่ว่าเพิ่นก็บ่ซื้อบางคนเพิ่นก็เสียเพิ่นก็ซื้อน้ำเพิ่นก็ถือไป
ครับ
แต่ว่าโยมเพิ่นมาขายลอตเตอรี่เพิ่นก็ ถ่ายรูปไปอยู่เด้สองงวดแล้วเด้งวดก่อนก็
ครับ
งวด007น่ะ
ครับ
ก็บอกเพิ่นคือกัน
อืม
งวด07ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ถ่ายรูปเพิ่นก็เอาไปซื้อเพิ่นก็ถือ20 บาทนี่
ครับ
เพิ่นขายลอตเตอรี่งวดหันนี่เพิ่นก็มาถ่ายเอารูปนั่นถ่ายเอารูปนี่แหละไป
ครับปู่
แต่เพิ่นสิถือบ่ถือบ่ฮู้นำเพิ่นนะเพราะว่าเพิ่นถ่ายเอารูปไปแล้วเพิ่นสิซื้อบ่ซื้อก็บ่ทันฮู้
อืม ครับ
ยังว่าถามมันเบิ่งว่าเพิ่นว่ามาขายเลขนะ
อ๋อครับผม
ถ้าเพิ่นมาขายอะไรถามเพิ่นเบิ่งถ้ามันเพิ่นซื้อก็ดีใจนำเพิ่นอยู่
ครับ แล้วเลขของปู่นี่เป็นจังไดปู่เป็นเลขนิมิตหรือว่าเป็นเลขคำนวณครับปู่
เลขคำนวณ
อืมเลขคำนวณ
แม่น พอออกมาก็คำนวณให้เพิ่นเลยเพิ่นก็ซื้อไว้เลยโยมอยู่นี่
อืมคือเลขออกปั๊บนี่ปู่คำนวณตองวัดทันทีเลยบ่ครับ
แม่นขอให้รู้ว่าเลขออกก็คำนวณเลยคำนวณบัดนี้โยมเพิ่นก็ให้เพิ่น
โอ้ ครับ
ให้คำนวณให้เพิ่นนะเพิ่นซื้อไว้
ครับ
ก็ บอกหลายเจ้าอยู่ดอกหลาย โยมหลายคนอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ บ่ค่อยเชื่อเนาะก็ จังไดอ่ะ
ครับปู่
ของมื้อนี้เพิ่นก็บังคับกันบ่ได้
แมนครับปู่แมนครับ
จังถามก็บอก ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าเลขมันมีของมีหลุดเด้อดอก ซื้อก็ซื้อเล่นก็เล่นก็เล่นให้มันพอสมควร
แมนครับ
มันว่าจะปุ่มใส่ปุ่มใส่อันดอก
<laughs>
อันนี้แนวทางนี่มันมีอยู่ บ่หลายดอกโยม
ครับปู่
อันนี้มัน แต่ตัวเนี้ยเนี่ยอาตมา ใจก็เฮ็ดได้มันก็สองมันมี27แหละแต่ว่ามันดังโพดอาตมาว่ามันสิบ่มาดอก มันเป็นเลขดัง
แม่นบ่ปู่
งาน28ก็บ่มาดอกโยม
อืม
เลข28บ่มาดอก
ครับ
แต่ อาตมานี่ให้ แนวทางไปก็คือ18
ส่วน18นี่เป็นบนหรือล่างปู่
บนโยมบน
อ่ะว่าไปที่เลขบนก่อนเนาะปู่เนาะ
งาน
บนมีหยังแน่ครับปู่
19
19
แล้วก็28
28
29
29
มีสำเนียงโยม
โอ
มีเลขสี่หางเลขบน
้ มีสามหาง
สามมี18 28แล้วก็18
หนึ่ง
19แล้ว29แต่ว่า28เนี่ย ถ้ามันถ้าเป็นเลขดังเขามันสิอันนะ
ครับปูเดี๋ยวปูเดี๋ยวผมทวนเลขปูอีกเทื่อนึงบนปูมี19 28 29แม่นบ่ครับ
1 29
19 28 29เนาะครับ
มาแล้วก็1 18
โอ้แล้วก็18น้ำตัวหนึ่ง
มา
ครับ
ถ้าสามตัวก็ มีมันเดี๋ยวได้ยกเด้อ
ครับผมครับ
สามตัวมี519
519
418
418
แล้วก็ เดี๋ยวโยมเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังเขียนไป
ครับปูครับ
ว่าวันนี้ว่าเขามาเฮ็ดให้มันเรียบร้อยได้บ่ก็เลยไปทำความสะอาดแต่
ครับ
บ่ได้อยู่
ครับ
แป๊บนึงนะโยม
ครับปูครับ
ว่าเป็นแบบนี้
บ่เป็นหยังครับปูบ่เป็นหยังครับ
อ๋อเนี่ย อันนี้เป็น ตัวรองเด้อ
ครับ
ตัวรองมันมี6 619
619
629
629
019
0 1 9
เลขล่างมี
เลขล่าง
14
14
19เอ้ย 19
19บ่ปู
แม่น
19
79
79
และ90
90สำหรับผู้มักเมื่อยมักแลนมีบ่ปู วิ่งบนวิ่งล่างมีบ่
วิ่ง8บน กับ 1
วิ่ ง8บน
แม่น
ล่างมีโตวิ่งบ่ปู
ล่างเอาเก้า
ล่างวิ่ง 9
19 แม่น
บาดนี้ในโตเลขที่ปูปล่อยมาเนี่ยบ่ว่าสิเป็น3โตหรือ2โตบน2โตล่างเนี่ย ปูมีคิดมักแบบว่ามักแห้งบ่ปู
มักก็มัก ไอ้4118
418
แม่นแล้วก็ ไอ้619
619
แม่น สามหางนั่นเป็นตะลอง
ครับผม แล้วเลข2ตัวบนล่ะปู2ตัวบน2ตัวล่างล่ะครับ
สองตัวบนก็18กับ19อ่ะ
โอ้18 19
แม่น
แต่ที่สังเกตเลขปูเนี่ย เลขหนึ่งของปูนี่มาหลักสิบคู่โตดินี่
แม่นแม่น หลักสิบ ก็ ล่างก็79ครับ ไอ้19
79กับ19
แม่น
จริงๆเห็นปู่ว่าอีหยังคือว่าตอนแรกก็มักอยู่เลข27แต่ว่ามันดังแล้วปู่คิดว่า มัน
แม่น27ดัง
อืม มันก็เลยสิบ่ออกบ่ปู่หรือจังใดครับ
ถ้า ในความคิดของอาตมานะ
ครับ
ถ้าเป็นเลขของอาตมาโดยตรงเลยนะที่เฮ็ดได้นะ
ครับ
เลขตัวไหนที่ว่าดังมานี่บ่ออก
โอ้
บ่ออกเลย
ครับ
นะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ครับปู่ครับ
แต่ว่าตัวอาตมาเองนี่ก็ คือสิบ่เอาเลยนะ
ครับ
บอกใกล้เลยบอกญาติโยมคือกันบอกคือกัน
ครับ
งวดที่แล้วก็ โยมมันก็ถามอยู่ก็เลยบอกเราบอกไปเนาะ
ครับ
ขอโทษง่ายก็ว่า ซื้อให้ซื้อ17 17 17แล้วก็70ก็บอก
ครับ
17 19แล้วก็16 อาตมาก็บอกซ้ำมันได้เลย
ครับ ครับผม
มันก็บ่ได้บอกหลายเด้
ครับ
แต่ บ้านนี้ เขาเจ้าก็โทรมาบ้านนี้ก็เลย บอกเพิ่นว่าซื้อตัวไหนว่าเอา17เด้อ
ครับ
เขาก็บอกว่าเอาหนึ่งก็หนูซื้อ18ไปแล้วหลวงพ่อก็ว่า
อืม
เดี๋ยวจะไปซื้อทอน18บ่ออกดอกอาตมาวางซิ
ครับ
มันก็เลยว่าเอา ซื้อไปแล้วนี่ได้เอาซื้อไปแล้วก็ ซื้อ17นั่นตัวซั่นดอกมันก็จะได้เงินอาตมาเว้าเนาะ
ครับ ครับปู่
เขาก็บ่เชื่อ
อืม
บ่เชื่อก็เฮ็ดจังได๋แล้วพอเลขออกมาก็ว่าโอ้ยว่าห่วงอยู่ซั่นดอก
ครับ
บอกก็บอกได้แต่แค่บอกนั่นล่ะ
ครับปู่
ก็มีบ่มีล่ะเลขก็บ่มีหยังหลายเลขอาตมาก็บ่หลายโตเด้โยม
ครับแมนครับปู่แมนครับ
บ่หลายดอกเฮ็ดแต่ละงวดบ่หลายโตเด้ ก็ อาตมาก็ต้องรอพอเฮ็ดแล้วปุ๊บก็ต้องรอมือเลขออก
ครับ
ต้องรอเบิ่งว่าเลขอันเขาอันตัวไหนเนี่ยก็สิ ถ้ามันอันก็สิ คือตัวนั้นก็สิ บ่เอาเลยนะ
ครับปู่
ที่เฮ็ดแม่น
อืม
อันแล้วแม่นซื้อได้ก็บอก
ครับ
โยมอยู่นี่อาตมาก็บอกคือกันเด้
ครับ
บอกอย่าไปซื้อเถอะซื้อได้เข้าใจครึ่งเดียวมันบ่ถูกมากเขาว่ามันก็เสียเงินเฮาซื้อ
ครับ
บอกเพิ่น ซื้อลอตเตอรี่คือกันน่ะมันใกล้เคียงอีหยังก็อย่าไปเอาตรงๆโลดนั่นดอก
ครับ
มันใกล้เคียงก็สร้างมัน แต่ก็แล้วแต่ผู้มักดอก
ครับปู่
ก็บอกผู้เพิ่นก็ มักรัฐบาลแน่มักเอกชนแน่ก็แล้วแต่เพิ่น
ครับผม
ของมันก็ห้ามกันบ่ได้
ครับ
นี่ก็ให้แนวทางไปซื้อถามมาก็ให้แนวทางไป
ครับ
ไปเรื่อยแต่ว่ากัน วันนี้ถ้ามันเข้าคือเก่าน่ะเดี๋ยวอาตมาเลขออกแล้วอาตมาก็ สิส่งไว้ให้อันออกแล้ว
ครับปู่ครับ
ถ้ามันเข้า
ครับ เอากันได้แนวทางแล้วก็สิขอขอบคุณปู่ครับขอบคุณปู่ครับที่แบ่งปันแนวทางให้
จะ
FC ครับขอบคุณครับปู่
เป็นพรเจริญพรขอให้โชคดีเด้อโยมเด้อ
ครับสาธุครับปู่